ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเป็นแม่หม้ายลูกสาม หลังจากสามีจากไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน ชีวิตของเธอจึงเหลือเพียงแรงกาย แรงใจ และลูกๆที่ต้องดูแล ทุกเช้ามะลิจะตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ออกไปขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าบ้าน เธอยิ้มเสมอ แม้ใจจะเหนื่อยล้า เพราะในหัวใจของเธอไม่มีใครอีกแล้ว เสียงรถเครื่องเบาๆ หยุดลงหน้าร้าน และมีชายหนุ่มคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆ มาจอดหน้าบ้านเธอ เขาสวมเสื้อยืดซีดๆ หมวกแก๊ปเก่าๆ ดูเหมือนชาวบ้านธรรมดา เขาชื่อภูผา บอกว่าเพิ่งย้ายมาทำงานในสวนยางหลังหมู่บ้าน ป้าครับ ขอข้าวเหนียวหมูปิ้งชุดหนึ่งครับ เรียกพี่มะลิก็ได้จ้ะ ป้ายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ฮ่าฮ่า เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ภูผาเริ่มมาซื้อของทุกวันไม่เคยขาด บางวันช่วยเธอยกของเข้าบ้าน บางวันช่วยซ่อมหลังคาให้ เขาไม่พูดมาก แต่สายตาที่มองมามันอ่อนโยนจนมะลิรู้สึกได้ ลูกๆของเธอก็เริ่มสนิทกับเขา เรียกลุงภูผาจนติดปาก เธอเองก็เริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นในทุกวัน วันหนึ่ง เขาถามขึ้นว่า พี่มะลิ ถ้ามีคนมาดูแลพี่กับลูกจริงๆ พี่จะยอมเปิดใจอีกไหม เธอยิ้มจางๆ คนอย่างพี่ไม่มีใครอยากได้หรอก มีลูกตั้งสาม ภูผาหัวเราะเบาๆ ใครบอกกัน คนบางคนเขาไม่ได้กลัวลูก เขากลัวแค่ไม่ได้รักพี่ต่างหาก จนวันหนึ่ง มีรถหรูคันหนึ่งแล่นเข้ามาในหมู่บ้าน คนขับใส่สูทลงมาพร้อมกับผู้ชายที่มะลิจำได้ ภูผา แต่คราวนี้เขาไม่ได้แต่งตัวเหมือนเดิม เธอตกใจ เพราะตรงหน้าคือชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตขาวสะอาด กับรองเท้าหนังราคาแพง นี่คุณเป็นใครกันแน่ ภูผาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆ ผมชื่อภูผาจริงครับ แต่ผมไม่ได้เป็นชาวสวน ผมเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทใหญ่ในกรุงเทพ ผมมาที่นี่เพราะอยากหนีชีวิตวุ่นวาย และอยากเจอรักที่จริงใจ มะลิน้ำตาคลอ แล้วที่ผ่านมาทั้งหมด คุณหลอกฉันหรอ ไม่ครับ ผมแค่ไม่อยากให้พี่มองผมจากฐานะ ผมอยากให้พี่มองว่า ผมคือผู้ชายคนหนึ่งที่รักพี่กับลูกจริงๆ หลายวันผ่านไป มะลิหลีกเลี่ยงไม่เจอเขา แต่เด็กๆคิดถึงลุงภูผาทุกวัน วันหนึ่ง ภูผามายืนรอหน้าบ้านเหมือนเดิม ฝนโปรยลงเบาๆ พี่มะลิ ผมขออยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องรักผมก็ได้ ขอให้ได้เห็นพี่กับลูกยิ้ม ผมก็พอแล้ว มะลิหันมามอง น้ำตาไหลพร้อมรอยยิ้ม คนเราจะปลอมอะไรก็ได้ แต่หัวใจปลอมไม่ได้หรอก เธอก้าวเข้าไปกอดเขาแน่น ท่ามกลางสายฝนที่เย็น แต่หัวใจกลับอบอุ่นกว่าครั้งไหนๆ หลายเดือนต่อมา มะลิและภูผาแต่งงานกันในสวนหลังบ้าน ไม่มีงานหรู ไม่มีแขกมากมาย มีเพียงลูกๆของมะลิกับเพื่อนบ้านที่รักพวกเขา ภูผาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายที่หมู่บ้าน ไม่กลับไปกรุงเทพอีก เขาบอกว่า ความสุขของผมอยู่ตรงนี้ กับผู้หญิงคนนี้ กับครอบครัวนี้ ไม่ต้องมีเงินเป็นล้าน แค่มีรักจริงก็พอแล้ว